ขอให้ย้ำเจ้า ปวดหมูประมาณแล้ว หมูป่า ปุ่นลง ป่าตัง ลัดออกไปปุ่น ไอ้หมู หมูป่าหมูป่า หมูกิ้งหมาหมากิ้งหมู เดี๋ยวจะได้แปะหัว ซ่อมหัว หมอรอบมันได้กินน่ะ ห่อน ป่าเขา ไอ้อยู่ในห้วยพี่ ในห้วยในเขา ปลูกใหม่ปลูกหลายขั้นหลายตอน ไอ้ที่ออกจอก็มีอ่ะ นี่เถียงไห้ เนี่ย เถียงไห้ แต่ก่อนแปลง หาข้าวโพดใส่นี่แปลงยุ่งข้าวโพดสมัยแต่ก่อน เอาไว้แห้ง เดี๋ยวเมียหักแล้วก็ไปโม่ขายอะ หักแล้วก็ไปโม่หักแล้วก็ไปโม่แล้ว บ่เก็บไว้หรอก มันเป็นการฟันหลายครั้ง แล้วบ่แล้วสักเตี่ย แล้วไปโม่ยะ ข้าวโพด หักหัก ทำเก้าก็หักใส่ไตใส่รถไป โม่แล้วอยู่ร้านมัน ลงโม่ลงเดี๋ยวเขาหับถือมัน เขามีรถโม่ ไปโม่เป็ดเซ็ตเลย เนาะเดี๋ยวสตังมาปอ ป่าไม้ป่าตอก เปื้อ เปื้อติดเกียก เปื้อหนักแก่ หินเหนียว ติดรองเท้า ปั้นให้ บริเวณ สิบกว่าไร่ การที่ยะนี่ ยะสองคนคนปลาย มันบ่มีทุน ยะได้แค่เนี้ย ทุนซื้อเจียซื้อปุ๋ยก็บ่มี เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่อีกันเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเจมขอบคุณครับบ๊ายบาย